ประกายแดดลอดผ่านช่องหน้าต่างยานพาหนะคันใหญ่ เงาไม้และหมู่เมฆเคลื่อนผ่านสายตาเราไปอย่างรวดเร็ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการเดินทางบนถนนสายนี้กับรถแท็กซี่ติดดาว
Little sand from the tree. You ruling my planet and keep me back.
ก่อนจะสิ้นสุดการเดินทางที่จังหวัดยะลา ขอย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของการเดินทางในวันนี้ที่คิวรถแท็กซี่ ปัตตานี ยะลา
I got nothing in my pocket, God, you fucking take the pay.
ภายในห้องแถวเล็กๆ กิจวัตรประจำวันของหัวหน้าคิวรถแท็กซี่ ก็ยังคงเกิดขึ้นเหมือนเช่นเดิมทุกๆวัน
Are you taking my woman and put the white cream on the shelf?
อ่ายะลายะลาน้อง อ่าว่าไงครับ จะไปยะลาเหรอกี่คนครับ อ่าตอนนี้มีอยู่สองเป็นสี่แล้วนะนั่งก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตั้งแต่รุ่นสมัยพ่อสมัยผมนี่ก็เกือบสามสิบปีแล้วผมอยู่แล้วพ่ออีกก็มาสี่สิบห้าสิบ ก็รวมแล้วประมาณหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบนั่นแหละ รุ่นพ่อนั้นก็อยู่ในรถเชฟโรเล็ก รุ่นเก่าเชฟโรเล็กหางปลาเบนซ์หางปลา ก็เบนซ์อพอลโล ก็เปลี่ยนตั้งแต่ผมมาอยู่ปีสองห้าเข้ามาอยู่ปีสองห้านี่ก็เปลี่ยนพัฒนามาเรื่อยปรับปรุงมาเรื่อยไง จากรุ่นเชฟรุ่นอะไรนั้นก็มาเป็นเบนซ์
ถ้าแรกเริ่มเนี่ยแท็กซี่แท็กซี่ปัตตานียะลาเขาใช้เชฟ สมัยสามสิบปีก่อนนะใช้เชฟ เชฟโรเลตรุ่นเก่าอะ แล้วก็มารถฟอร์ดใหญ่ๆอะ หันปลาไอ้ไอ้นั้น แบบใหญ่อะใหญ่นั้น แบบรถอินเดียนะใหญ่ๆนั่นนะ พอมา ช่วงหลังๆนี้ก็ รถใหญ่ๆไม่มีส่วนรถเบนซ์ไม่ได้แล้วลำบากหน่อยรถเรือรถญี่ปุ่นมันเล็กๆอ่ะ เห็นไหมรถญี่ปุ่นพันแปดพันอะไรมันเล็กอ่ะ ตัวถังก็เล็กเราอาศัยคนเยอะอาศัยหกคนนะ มารถเบนซ์หนีจากรถเชฟมารถเบนซ์
ความชอบแต่ละบุคคลไงฮะแล้วเมื่อเขานิยมเบนซ์กันก็เอาเบนซ์ อ่าฮะของเก่ามันก็มีเบนซ์มาปนด้วยแล้วก็เราใช้เบนซ์ คือพวกพวกไงเพื่อนเพื่อนต่อเพื่อนแล้วก็เห็นว่าเออนี่เบนซ์ก็เปลี่ยนเบนซ์มา
ด้วยขนาดความกว้างขวางภายในห้องโดยสาร สมรรถนะ และความทนทาน ตลอดจนความนิยมของโชเฟอร์ผู้ขับ ทำให้รถแท็กซี่คิวปัตตานียะลาแห่งนี้ ล้วนเป็นรถยนต์ยี่ห้อหรู Mercedes-Benz ทั้งหมด
ก็มีที่เดียวที่นี่คิวแท็กซี่ปัตตานีเบนซ์ลูกค้าบางต่างจังหวัดกรุงเทพเข้ามาว่าโอ้ทางใต้เรานี่รวยว่าใช้เบนซ์ทั้งนั้นอ่าไอเราก็ว่ามันก็เอามาจากมือสองของเรามาเป็นมือสามมาพัฒนามาทำสีใหม่เปลี่ยนเครื่องอะไรใหม่ก็มาใช้งานได้รู้อยู่แล้วคนไทยเราประเภทที่ว่าชอบแก้ไขเก ดัดแปลงนู่นดัดแปลงนี่
มันทนอะทรหดด้วยทนด้วยอ่ะอืมจะแบบอย่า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 ไปคิดเครื่องนะเครื่องมันลำบากหน่อยเอาตัวถังเอาอะไรช่วงล่างอย่างนี้สู้เบนซ์ไม่ได้ครับอืมอืมอืมระบบมันดีกว่าอืม
Barang tak ada payah. Payah payah punah juga. Ya lama tak lama juga lah.
พูดถึงเบนซ์นี่ดีที่สุดแล้วก็ว่าแท็กซี่เบนซ์เนี่ยจะไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ว่าจะยกย่องอะไรเบนซ์ลำบากช่วงล่างก็ดีอะไรก็ดีหมดดีฮะดีคนแก่ขับไม่เหนื่อยอ่ะดอกไปนาลากลับมาสองร้อยกว่าสองร้อยกิโลนี่ใจพอสุไหวได้เลยถ้ารถญี่ปุ่นนี่ผมว่านะถ้ารถกระบะเนี่ยผมได้สักขาเดียวไปอ่ะจอดนอนนู่นแล้วพวกนี้ว่ากันใหม่คนแก่ๆยังไงคนแก่รถเบนซ์นี่ดีที่สุดแล้ว
เมื่อโชเฟอร์ส่วนใหญ่ ต้องการความสะดวกสบายในการขับขี่ ทำให้ผู้โดยสารมีโอกาสอันดีที่จะได้ร่วมเดินทางไปกับพาหนะสุดคลาสสิกนี้ด้วยเช่นกัน
Don't want your politics. I'm sick with your game. Are you taking my woman?
บริเวณสามแยกหัวมุมถนนปรีดา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี หากสังเกตให้ดี นอกจากป้ายชื่อถนนแล้วเราจะพบรถแท็กซี่ Mercedes-Benz จอดกันอยู่เรียงราย เชื่อหรือไม่ว่าคิวรถแท็กซี่ปัตตานียะลา เปิดให้บริการอยู่ที่นี่ตรงนี้กว่า หกสิบ ปีมาแล้ว
Sepuluh tahun lebih dah. So tu bawa samrong itu ya, bawa kereta ni ya kena ada. Kita kira kereta kena ada. Kita kena tupai kereta ke. Kerja kereta ni ya acip isarak. Acip isarak. Acip isarak ya tak ada pia mangkap ke apa, tak ada pumak dengan pia. Pasal nak tu baik, rajin tu baik. Malah putih.
ขับรถแท็กซี่ประมาณสิบกว่าปีฮะสิบกว่าปีฮะ เรานี้ทำงานอยู่ชลประทาน ขับรถชลประทาน เราคนแก่มีอายุอะไรด้วยอะไรด้วย ทำงานอื่นเขาจะไปจ้างสองสามร้อยมันก็มันลำบากกันได้ที่ไม่พูดถึง แล้วคนแก่ทำงานแท็กซี่สายตานียาลาระยะมันสั้น ระยะมันสั้นไปปั๊บจอดแต่เขารอกลับกลับ ถ้ามีคนไปอีกทำไม มันคนแก่แรงมาเลย กำลังอะไรไม่พออยู่แล้ว แท็กซี่ผมช่วยหน่อยไหม ชอบอ่า
Sebenarnya ya jadi duit selalu itu. Nah, kalau motang ya kena motang dulu. Nak klik taruh hutang nak boleh jadi duit tu ya lambat. Ya kereta ni ya sebayar nak tu baik pak tu, ya boleh duit lalu dah. Ya ada duit lalu dah. Ha, boleh dak. Hang ni dia mau dak kerja.
ผมว่า ถ้าลูกหลานเราอ่ะ พอที่ว่าจะหางานอื่นมันลำบากหน่อยไหม ลงทุนทางแท็กซี่ได้ฮะ พอจะเลี้ยงครอบครัวได้ ต่างคนต่างคนทุกคนหลายคนนะนะ ลูกปริญญาตรีหลายคนกันอ่ะ จบผมเองก็สองคนจบ แท็กซี่นี่แหละ
If you're looking for troubles, you come to right place. See you do everything forward, but you
ต่างกัน ต่างกันนะ เมื่อก่อนนั้นคือ ยอดราคาเงินน่ะมันน้อยนะฮะแต่ยังสบายใจยังสนุกกับงาน มามาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะฮะ ต้นปีสี่เจ็ดเนี่ยรู้สึกตั้งแต่มีเหตุการณ์นี้มาก็ ลูกค้าก็ลดลง แต่ก็ประคองมาเรื่อยๆนะฮะ อ่าประคองกันอยู่
Oh, buat biasa itu, tak ada ingat ke apa. Tak ada pasal, ikut tamada lah.
time and my name job. I got nothing in my pocket, got you fucking tag along.
ของเรานี่ก็ปรับปรุงมาเรื่อยนะฮะปรับปรุงมาเรื่อย ปรับปรุงในเรื่องด้านรถและด้านบริการการพูดจา ก็ด้านแต่งกายการแต่งกายนะ ปรับปรุงมาเรื่อยๆค่อยๆปรับปรุงไปแล้วต้องเข้าใจว่าคนรถเรานี้ ฐานะก็ไม่ใช่ร่ำรวย
การบริการนี่บางคนเขาไม่พอใจกับคนขับแท็กซี่ไหมผู้โดยสารบางคนน่ะ ต้องเข้าใจด้วยฮะบางคนอากาศมันร้อนด้วย บางทีจะให้ถูกคนที่ขับบริการทุกคนนั้น ใช่ถูกใจทุกคนนั้นมันก็ ลำบากหน่อย ต้องทำใจเนี่ยแต่สองฝ่ายพูดถึงนะ คนขับด้วยผู้โดยสารด้วยถ้าเข้าใจจากกันและกันนะ
Tak gerak lah, jalan kereta tak gerak. Tak gerak ya orang tak ada. Oh, ada, acik ada, acik samrong ada. Awak-awak kebun gitu.
ผมต้องอยู่นานฮะ ต้องอยู่ให้นานนะรอให้กำลังใจเยอะหน่อยกำลังใจพร้อมอยู่แล้วแต่กายไม่รู้จะใจได้กี่ปี
เรื่องราวดีๆของแท็กซี่ติดดาวยังไม่จบแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ